กลับมาทำ night routine อีกแล้วค่ะทุกคน คลิปนี้เปลวก็จะมาแชร์วิธีการล้างหน้ากำจัดสิวในฉบับของเปลวนะคะ หลังจากที่วันนี้เปลวออกไปใช้ชีวิตข้างนอกมาค่อนข้างจะเต็มที่เลยนะคะ เจอทั้งฝุ่นเจอทั้งมลภาวะ แล้วพวกฝุ่นกับมลภาวะเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิวเลยนะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆหลายคนค่ะเข้ามาทักว่าเปลวหน้าใสจัง วันนี้เปลวก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีการล้างหน้าของเปลวค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เปลวจะใช้ micellar เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าก่อนตัว micellar เนี่ยเปลวก็จะใช้ทั้งวันที่แต่งหน้าแล้วก็ไม่แต่งหน้าเลยนะคะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดหน้าแล้วนะคะ เปลก็จะใช้ cleanser gel to foam ค่ะ ค่อยๆ ถูนวดไปบนผิวหน้าของเราเบาๆนะคะ ชอบ cleanser gel to foam ของ Nivea ตัวนี้มากเลยค่ะ ทุกคนตอนแรกอ่ะจะเป็นเนื้อเจลนะ แต่พอค่อยๆ ถูๆไปก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อโฟมค่ะ แล้วหลังจากที่ล้างหน้านะคะ ตัวโฟมเนี่ยก็ไม่ทำให้หน้าของเราแห้งแล้วก็ไม่เอี๊ยดด้วยค่ะ ขั้นตอนการล้างหน้าของเปลวก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเปลวก็จะเลือกใช้ สอง ตัวนี้ล้างหน้าเป็นประจำทุกวันเลยนะ เปลวรู้สึกว่าหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จนะคะ ผิวหน้าของเปลวอ่ะสะอาดขึ้น แล้วก็ไม่มีสิ่งสกปรกตกอยู่ เปลวไปได้ สอง ชิ้นนี้มาใช้ตอนที่เปลวมีสิวค่ะ ถึงจะมีไม่เยอะแต่ก็มีนะทุกคนตอนนั้นก็กังวลเหมือนกันนะคะ แล้วพอเปลวใช้ไปได้สักพักนะคะ พวกสิวเม็ดเล็กๆ สิวเสี้ยนที่อยู่บนหน้าของเปลวก็ค่อยๆ ลดลงค่ะ คู่หูดูโอ Nivea Derma Acne Care ที่เปลวใช้ สอง ชิ้นนี้เหมาะกับคนที่เป็นสิวมากๆเลยนะ ใครที่สนใจเปลวแปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ ไว้ครั้งหน้าเปลวมี item ดีๆ แล้วก็วิธีดีๆ เปลวจะเอามาแชร์อีกนะคะ เปลวไปละค่ะ บ๊ายบาย